ว่ากูไปใส่บ่ได้แล้วเขาเอารับผู้หญิงแต่ว่าหลายๆคนพากันคอมเมนต์หลาย
ว่า
เพิ่นว่ามันเหมาะสม
เหมาะสมกับข่อยบ่
ด้วยประการทั้งปวงบ่
ผู้ใด
แม่หญิงพารวย
โอ้คุณแม่หญิงพารวย
อืม
เอฟ ซี ตัวแม่ตัวนี้
เออ
เอฟ ซี ตัวแม่ มีโอกาสเข้าไปเบิ่งคลิปของเอ่อแม่หญิงพารวยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าหลายๆคนบอกว่านี่แหละ
อืม
เอฟ ซี ตัวจริงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เยาว่าตะปากประแดกบัดที่นี่
เอาแม่นแนวใด
โอ้ยสำเร็จสำหนึ่งเราด่าเลย
โอ้ยเจ้าอย่าบอกหาเราเป็นมีแห้งหลาย
<laughs> เจ้าอย่าเข้าไปเด้อข่อยด่าเจ้าเด้
เหรอ
เดี๋ยวเราสิเขามาคอมเมนต์ด่าเจ้าล่ะ
<laughs>
ที่
อืม
อันว่าเป็นอย่างดอกบอหมายถึงว่าบัดย่ามคนมาว่าให้ลูกให้เต้า
อืม
มาว่าให้สาวน้อยเพียเป็นแพง
อืม
เราก็ตอบโต้ได้อย่างดูเด็ดเผ็ดร้อนแต่ว่าถ้าผู้ใดมาดีๆแบบ
ไป
อัน ญาติมิตรโอ้ยแล้วบอกน้ำมวลก็อย่างตัวจ้าจ้าตัว
บ่ ลูกลูกแม่นบ่
แมน
เออแต่ว่าอย่าอย่าสามารถอย่าสามารถคือจังว่าจังใดล่ะ
อืมอย่ามาก่อกวน
อย่ามาก่อกวนอย่ามาป่วน
เนาะแม่หญิงเนาะ
<laughs>
<laughs> พ่อใหญ่มาก่อกวนพ่อใหญ่ฮักแม่หญิงเด้แม่หญิงบอกมวนตัว
แม่นบ่
แมน เมื่อใดบูอันสิไปฟิตที่ลิงน้ำเล่าอยู่
พ่อใหญ่ผานเราอยู่เป็นพ่อใหญ่ผานเราอยู่เป็น
อืม อืม
พ่อใหญ่ผานเราว่าผู้ใดสิผิดกันก็สร้างกูบ่ผิดกับผู้ใดเนาะกูบ่ผิดกับผู้ใดกูปวดหัว
บอ อืม บอบ่ว่าให้ไผเป็น
บ่ว่าให้ไผเนาะ
อืมนั่นล่ะ
ปวดหัว ก็บ่มีเหตุผลที่สิบ่ฮักกันเนาะ
อืม
พ่อใหญ่เนาะนั่นล่ะเพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าซังกันนั่นล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่พี่น้อง
อืม
ยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้มี